พามาชมปั๊มเข้าใหม่นะครับ ลูกค้าแจ้งเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะครับ มาจากเอ่ยขนส่งมาถึงที่ลืมถามลูกค้าเลย โดยการไม่มีกำลังครับ นี่บล็อกเป็นรอยนะครับ เพจเป็นรอย แต่บล็อกก็เป็นรอยลึกครับ นี่บล็อกนี้เป็นรอยลึกเลย นะบล็อกเป็นรอยลึกนี่ บล็อกนี้เป็นรอยลึกเลยนะครับ นี่เป็นเส้นเลยนะครับ บล็อกนี้เป็นรอยค่อนข้างมากครับผม อย่างอื่นก็มีนิ้วหัวหลวมนิดหน่อยครับ หัวนิ้วหลวมนิดนึง แต่เราก็ยัง แจ้งลูกค้านะครับ แต่ ในโฟกัสนี่ นี่นิดนึงครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ยังพอถูไถได้ครับ แบบปั๊มชาร์จนี่ก็ เกียร์ปั๊มหมุนลื่นนะครับ หมุนลื่นแล้วอุด อย่างนี้เกียร์ปั๊ม น่าจะชุดซีลไม่ค่อยดีนะแต่ชุดซีลเรายังหาไม่ได้นะครับ เรายังไม่ยังไม่กล้ารื้อของลูกค้านะครับผม อ่าอย่างนี้เราก็น่าจะ แลบบล็อกประกอบ แลบบล็อกประกอบ test นะครับลูกเกียร์ปั๊มค่อยว่ากันนะครับ ว่าเราจะ หาชุดซ่อมหรือจะขึ้น test ให้ลูกค้าก่อนนะครับ รอชมครับผม